ผมมีคำถามครับ ถ้าเรามีเวลาเป็น infinity เราจะสามารถเขียนตัวเลขทุกตัวระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง ได้หรือเปล่า เดี๋ยวนี้มาดูกันนะครับคำถามนี้อาจจะดูแปลกนะครับ แต่เราลองมาคิดอย่างนี้ดู สมมติว่าผมเปลี่ยนคำถาม ผมพยายามจะเขียนตัวเลขเต็มทั้งหมด ผมจะทำแบบนี้ ในวิธีที่ หนึ่ง ผมจะเขียนตัวเลข หนึ่ง ในวิธีที่ สอง ผมจะเขียนตัวเลข สอง แล้วก็ สาม แล้วก็ สี่ ไปเรื่อยๆ ถ้าผมทำแบบนี้เป็นเวลา infinity ถ้ามีใครสักคนบอกเลขอะไรก็ได้ ผมมั่นใจได้ว่าเลขตัวนั้นจะถูกเขียนลงบนกระดาษแล้วในเวลา infinity แต่ถ้าผมต้องการเขียนตัวเลขทุกตัวระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง สถานการณ์จะต่างกัน ถ้าเราต้องการเขียนตัวเลขทุกตัวระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง ผมมั่นใจได้ว่าไม่ว่าเราใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ตามเป็น infinity ก็ได้ ผมจะสามารถสร้างตัวเลขได้อย่างน้อยตัวเลขหนึ่งที่เรายังไม่ได้เขียนบนกระดาษทำแบบนี้ครับ สมมติว่านี่คือตัวเลข ห้า ตัวแรกที่ผมเขียน สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะสร้างตัวเลขตัวเลขหนึ่ง โดยที่ตัวแรกของตัวเลขนี้ ผมจะเอาตัวเลขตัวแรกอันนี้ไปบวกหนึ่งสำหรับทศนิยมอันที่ สอง ผมจะเอาตัวเลขที่ สอง ของตัวที่ สอง มาบวกหนึ่งสำหรับตัวที่ สาม ผมก็จะเอามาบวกหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็อันที่สี่กับที่ ห้า ไปเรื่อยๆ และถ้าตัวเลขในตำแหน่งนั้นเป็น เก้า ผมจะเปลี่ยนมันเป็น ศูนย์ ถ้าผมทำแบบนี้ ผมจะมั่นใจได้ว่าถึงแม้เราจะเขียนจำนวนตัวเลขเป็น infinity ก็ตาม เราจะยังไม่ได้เขียนตัวเลขนี้ เพราะว่าทศนิยมแรกของมันต่างกับตัวเลขที่ หนึ่ง ทศนิยมตัวที่ สอง ต่างกับตัวเลขที่ สอง ทศนิยมตัวที่ สาม ต่างกับตัวเลขที่ สาม ไปเรื่อยๆ ซึ่งแปลว่าสำหรับทุกเลขที่อยู่ในบนกระดาษของเรา ตัวเลขนี้จะต่างกับมันอย่างน้อย หนึ่ง ทศนิยม ซึ่งแปลว่าถึงแม้เราจะมีเวลาเท่าไหร่ก็ตาม เราจะไม่มีวันเขียนตัวเลขทุกตัวระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง ได้